น้องชายก็ไปเฮ็ดเวียกนำบริษัทก็ได้ สี่ห้า เดือนแล้ว เอาเนาะสบายดีเนาะสบายดีพี่ๆเพื่อนๆเบิดสู่คู่สู่คน สำหรับตอนเช้าวันนี้ข้อยก็ขึ้นมาอยู่เทิงไร่ ขึ้นมาหดผัก เพราะว่า เราได้หว่านผักไปแล้วเนาะตอนนี้มันกำลังขึ้นอยู่เนาะ อีกประมาณสองอาทิตย์น่าจะพอดีเราลก เอาไปปลูกแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้เราก็สิขุดอีกนานผักเนาะขุดนานผักประมาณนานหนึ่ง เนาะ ขุดไว้เพื่อ อันผักที่เราหว่านมันใหญ่แล้วเราลกเอามาปลูกเลยเนาะ แล้วก็ต้องขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่ให้เกียรติเข้ามาเบิ่งมาชมสองของข้อยเนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ จังใดก็ต้องขอบอกขอบใจหลายๆหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเบิ่งมาชมให้กำลังใจมาตลอดหรือว่า คอมเมนต์ติชมเนาะจังใดก็ขอบใจหลายๆเนาะ เฮาก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้ดีๆอีกเนาะ คือชีวิตการประจำวันของเฮานี่แหละเฮาจะเฮ็ดเนาะ เฮาฮดอันผักเบื้องนี้บัวหนึ่งแล้วก็ น่านเบื้องลุ่มบัวหนึ่ง เบื้องนี้เนี่ยยังบ่ทันปง เพราะว่าเฮาว่านใหม่ๆ หัวบัวอันหนึ่งมันหายไปแล้วเนาะเหลือแต่อันหนึ่งต้องได้เปลี่ยน สำเร็จเรียบร้อยเอาหดส่วนผัก เขาจะขุดอีกนานหนึ่งเนาะขุดเพิ่มบอนนี้แหละ โอ้ อันนี้ก็แม่นต้นหมากคาม เขาจะบ่ไปขุดฮอดนี่ อันนี้ต้นมะขาม ขุดเพียงนี้เอา ต้นเขานี่ก็เราบ่สามารถจูดได้เนาะเพราะว่าเรายังบ่ทัน เฮ็ดบุญงะหรือว่าบุญเอาเข้าไม้ขึ้นเรา ถ้าว่าเราได้เฮ็ดบุญแล้วเราสามารถจูดได้ อันนี้มันแต่เคลียร์ออกเลย เอากระจกมาเสีย มันจึงสบาย ສຳເລັດ ເຮົາເສຍຫຍ້າອອກ ຖ້າວ່າເຮົາຂຸດນີ້ໜ້າຈະໄດ້ສອງນານ ເພາະວ່າເຮົາເສຍຫຍ້າຄ່ອນຂ້າງກວ້າງ. ນານຜັກທີ່ເຮົາຫວ່ານແລ້ວ ບາງໃນກໍແຕກແລ້ວ ແຕ່ວ່າບາງໃນກໍຍັງ. ຕົ້ນມະຂາມ. ເຮົາຂຸດເປັນເສັ້ນໄວ້ກ່ອນ ຂຸດຕາມແຄມ. ຖືວ່າເຮົາຂຸດໄວ້ແບບນີ້ກ່ອນ ເພື່ອມັນງ່າຍ ເວລາເຮົາຂຸດຂຶ້ນມາຈາກນີ້ ເພາະວ່າເຮົາໄດ້ແບ່ງແລ້ວ ເປັນຫ້ອງເປັນຫ້ອງ. ສ່ວນໜ້ານັ້ນນີ້ນີ້ແມ່ນເຮົາຂຸດຈ້ຳຮອດນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າໃກ້ຕົ້ນອ້ອຍ. ໜ້ານີ້ນີ້ຂຶ້ນເທິງ ແຕ່ວ່າໜ້ານັ້ນນີ້ລົງລຸ່ມອີກ ຂຶ້ນເທິງບໍ່ໄດ້ ມີຕົ້ນມະຂາມ.
สำเร็จ เขาขุดไว้ สองนานก่อน ถึงว่าเขาขุดลายก็ เบี้ยยังบ่ทันใหญ่ วันใดเวลาว่างๆเขาก็ขึ้นมาขุด มือละสองนานสามนาน น่าจะโอเคแล้ว ขุดสำนี้ก่อน เอาขี้แกไปนี่ไปเลี้ยงปลาก่อน ปลาเนี่ยเราเลี้ยงจะเกือบทุกมื้อคือกัน น่าจะโอเคแหละสำนี้ เพราะว่าเราเลี้ยงทุกมื้อทุกมื้อ ปลาก็บ่หลายแล้ว มันหายไปหายไป บ่เห็นมันสวบกิน วิธีเอาหอมบัวเนี่ยเราต้องเอา เขาเบิ่งปลายของมัน ถ้าว่าปลายมันออกสีเหลืองเขาจะหักเอาเลย เพราะว่า อันใดแบบปลายสีเหลืองนี่มันแก่แล้ว ตอนนี้ข้อยก็ย่างมาฮอดเฮือน สิมาเฮ็ดอาหารเที่ยง ก็คือเราจะเฮ็ดต้มปลา ปลาที่น้องชายซื้อเอามาจากเมือง ผู้ดีต้อนรับน้องชายเลย น้องชายมาแต่เฮ็ดเวียกนำบริษัท เพิ่นฮักกะมามื้อคืนนี้แหละเนาะ ข้อยโทรบอกให้เพิ่นซื้อปลา ปลาสองโลเพิ่นซื้อแล้วก็เฮาเฮ็ดอาหารเที่ยงวันนี้ตัวหนึงเหลือนั้นนี่เฮาตากเป็นชิ้นแห้งเนาะพอได้กินประหยัด เกลือกับแป้งนัวนี่แม่นเฮาใส่ก่อน เพื่อน้ำมันฟดไว ปกติอยู่บ้านเฮานี่บ่มีเครื่องปรุงแนวอื่นนอกจากเกลือกับแป้งนัวเนาะ ปลาแดกเฮาก็บ่ค่อยได้กินปานใดเนาะบ่ค่อยได้ใช้ หมักเผ็ดนี่เฮาใส่บ่หลายใส่แกงย้านมันเผ็ด ใส่หน่อยหนึง ອັນນີ້ແມ່ນຂີງ ເຮົາໃສ່ສ່ຳນີ້ ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ຫຼາຍ ຂີງຖ້າວ່າເຮົາໃສ່ຫຼາຍມັນເຜັດຄືກັນເນາະ ນ້ຳນີ້ຟົດແຫ້ງ ເຮົາໃສ່ເລີຍປາ ຖ້າວ່າເຮົາໃສ່ປາຊ່ວງນ້ຳຍັງບໍ່ທັນຟົດນີ້ມັນກິ່ນຄາວ ປະເພດປານີ້ເວລາເຮົາຕົ້ມແບບນີ້ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຄົນຫຼາຍ ຖ້າວ່າເຮົາຄົນໄປຄົນມາມັນມຸ່ນ ຫຼືວ່າມັນກິ່ນຄາວ ໃສ່ໃບມະຂາມອ່ອນລົງ ໝາກເຜັດ ຜັກທຽມ ຂີງ ເຮົາຈີ່ ຈີ່ສຸກນີ້ເຮົາເອົາມາຕຳ ອັນນີ້ແມ່ນເກືອກັບແປ້ງນົວ ເຮົາໃສ່ຫອມບົ່ວນີ້ເຮົາຕົ້ມບໍ່ດົນ ຕົ້ມປະมาณ สองสาม นาทีปรุงออกเลย สุกเรียบร้อย ต้มปลา โอ้ มันขนาด ຕອນນີ້ພວກເຮົາກໍໄດ້ມານັ່ງຮ່ວມຜ້າເນາະ ນ້ອງຊາຍກໍມາຮ່ວມແລ້ວ ເພາະວ່ານ້ອງຊາຍມາເມື່ອວານນີ້ ຕ້ອນຮັບນ້ອງຊາຍກິນຕົ້ມປາ ນ້ອງຊາຍກໍໄປເຮັດວຽກນຳບໍລິສັດກໍໄດ້ สี่ห้า เดือนแล้ว เดือนนี้เพิ่นมา เอามามามาทุกคนมากินข้าวนำกัน ส่วนน้องแยกก็ยังบ่ทันมาแต่เฮียน น้องแยกนี่สงสัยเลิกจากเฮียนนี่ไปลิ้นนำหมู่
เอากับในมือ
เอาลงมือ แต่เฮาก็ได้แบ่งไว้ให้น้องแยงเรียบร้อยของกิน
ย่อ กับ กระเดียวเงงเงง หาใส่หม้อ ก็จะเอาผักกาดนี่แหละมาแกงใส่ แล้วก็แกงใส่ปลาแห้ง ปลาที่มีย่างไว้
อืมน้องข้าวตอก
เที่ยงจะเนียง
อันนี้แม่นใส่ปลา
เที่ยงจะเนียงจัง
เมื่อเราต้มก็เหลือแต่น้ำมัน
เที่ยงอะปุ่ม
เอามาแกงกระเทียมหน่อไม้ที่มีใส่ไว้มี
มันขนาดปลาแบบนี้